ต้นปีก็มีงานที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ งานแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรและงานกาชาดพิษณุโลกปี 2506 ก็เปิดให้สักการะศาลหลักเมืองด้วยนะ
17
อันนี้ก็เดินเข้ามาเลยนะคะ ร้านอาหารก็มีล้นหลามมากมายเยอะแยะมากนะคะ โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ทางที่ดีสอบถามราคาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะตกใจตอนจ่ายเงินกันนะคะ ร้านนี้ก็เป็นหอยทอดตัวใหญ่ๆนะคะ มีที่นั่งด้วย อันนี้กุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่ายร้านนี้แป้งบางมากๆ ดูแล้วน่ากินนะคะ มีแบบทอดด้วย เสื้อผ้าก็มีนะคะ ทันสมัยราคาย่อมเยา อันนี้กรือโป๊ะนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เป็นเส้น อันนี้เป็นขาหมูเยอรมัน แล้วก็เป็นหมูกรอบ กะละแมแม่เกดก็มานะคะ อันนี้ร้านดังจาก TikTok สรายุทธยำซีฟู้ดยำแซ่บนะคะ โอ้โห อันนี้ก็มีคนรอซื้อซูชิเยอะมาก ส่วนลูกชุบลอยแก้วนะ ของดีภาคใต้นี่ก็นานๆได้กินที ถ้าเราข้ามอุโมงค์ไปแล้วเราก็จะเจอกับร้านที่ทุกคนรอคอยนะ ร้านกาชาดนะคะ อันนี้ก็มีการล้วงไห ด้านข้างนะคะ ก็เป็นสินค้าโอท็อปของเมืองพิษณุโลกนะคะ เราแนะนำนี่เลยนะคะ เป็นผ้าคิ้วนะคะ เป็นผ้าปักนะคะ สวยมากๆนะคะ เอาไว้เป็นคลุมโซฟาอะไร ด้านนี้เป็นตลาดประชารัฐนะคะ อาหารราคาย่อมเยาแต่ส่วนใหญ่เป็นอาหารของเมืองพิษณุโลกนะคะ ส่วนเวทีการแสดงอยู่ตรงนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันนะคะ งานมีถึงวันที่ 20 มกรานี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ